เอาเช็ดไป เช็ดก่อนให้สะอาดแล้ววัดใหม่ จิ้มไป อย่าเอียงนะตอนดึงขึ้นมา ตรงๆอย่าเอียง ไหน ถึงไหนขีดมัน ไม่มีถึงบนหรอเช็ดใหม่ดิเอาอีกรอบเลย ใส่ห้าลิตรมั้งอะไรจำไม่ได้ พอดึงตรงๆไปข้างบนเนอะฝาโปร่งอ่ะตรงนี้แหละไม่ต้องไปไกล ไหน ถึงไหน
อืม
ไหนหมุนอีกข้างนี้ดูดิ ไหนถึงไหนกินน้ำมัน ถ้าถึงนั้นพอแล้วสี่ลิตร ปกติใช้สี่นั่นแหละไม่ไหนเยอะ สี่จุดห้าจริงๆแล้ว ไหน
อืม
นี่บ่พอแล้วสี่ถูกแล้วพอแค่นั้นแหละพอแล้วปิดฝาพู ไหนไหนไอ้ขวดเมื่อกี้อยู่ไหน เอามาลองหน่อยขวดเอาขวดมาดูก่อน เออ ไม่ใช่ไม่ใช่ขวดลิตรไอ้ขวดขวดหัวเชื่อมกี้น่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง ต้องถ่าย คลิปลงก่อนเอ๊ะใจไหน เออ ใส่ใส่ใส่ ให้ให้เจ้าของอ่ะ เออเขย่าเขย่า
ตัวนี้ด้วยเหรอ
อ่าเขย่าให้หมดเลย เออเขย่าหน่อย พอแล้วปิดฝาไป เออ จะติดเครื่องสัก ประมาณสักครึ่งหนึ่งนาทีตัดไป เอาเลย ลองดูเอาไม่รั่วหรอกตัดไป ลองดูนะ โอ้นิ่งว่ะ พันซีซี